เอายัง โอเคสวัสดีครับพอดีวันนี้เพื่อนสมาชิก นำสมิธเวสสันโมเดล สามสิบหกนะครับผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับผลิตครั้งแรกแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเรียกว่า chief chief ก็คือผู้นำนะครับก็คือหัวหน้านะครับเพราะว่าปืนตัวนี้ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ย ผู้บังคับการหรือหัวหน้าหน่วยไม่ว่าทหารหรือตำรวจเนี่ยจะชอบพกปืนแบบนี้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นหัวหน้าเนี่ยเขาไม่ต้องใช้ปืนกระสุนเยอะสั่งอย่างเดียวนะครับส่วนปืนที่กระสุนเยอะๆหรือใหญ่ๆเนี่ยลูกน้องเป็นคนพกนะครับส่วนปืนเล็กๆแบบนี้หัวหน้าพกครับพกพอให้รู้ว่ามีอาวุธนะครับ ก็เป็นปืนลำกล้องสามนิ้วนะครับสวยงามนะครับเป็นโครงเจนะครับแล้วก็บรรจุห้านัดนะครับเนี่ยบรรจุห้านัดนะครับ แล้วก็เท่าที่ส่องดูเนี่ยส่องตัวโม่ส่องลำกล้องเนี่ยก็ ใช้ได้ดีแล้วผมลองดูว่า ตำแหน่งระหว่าง หน้าโม่นะครับตรงนี้ครับหน้าโม่กับท้ายกล้องเนี่ยจะชิดนะครับถ้าส่วนใหญ่เราจะเจอที่ห่างๆเนี่ยเป็น เอ็ม สิบ นะครับช่วงนี้จะเห็นแสงลอดเวลายิงเนี่ยแล้วเวลามือจับเนี่ยดินปืนจะออกบริเวณนี้แล้วมามาโดนมือเรามันจะดำนะครับดังนั้นเนี่ยใครไปซื้อลูกโม่มือสองเนี่ยตอนนี้ของไทยไม่ได้นำเข้ามาสองปีแล้วครับตลาดปืนค่อนข้างซบเซามากเลยครับแล้วก็ปืนที่ต้อง ซื้อหากันส่วนใหญ่จะเป็นปืนมือสองนะครับแล้วก็ตัวลูกโม่เนี่ยเป็นหนึ่งในในตลาดใหญ่นะครับกับปืนลูกซอง ลูกซองห้านัดกับลูกซองหักลำก็ยังยังเป็นปืนที่วิ่งอยู่ในตลาดตอนนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างอื่นก็จับไม่จับไม่ไหวราคามันโดดนะครับแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนจากด้ามไม้น่าจะเป็นด้ามไม้ square butt นะครับเล็กๆแล้วก็ด้านหลังจะโผล่เหล็กแล้วก็รู้สึกเขาจะมีการด้ามมันเก่าไปมันแตกแตกรายงานนะครับก็อาจจะโดนน้ำมันโดนอะไรก็เลยเปลี่ยนเป็นแพชเมียนะครับเป็นด้ามแพชเมียจับถนัดดีครับจับธรรมะทแมงดีก็ ใช้ได้ครับส่วนมีนกเนี่ย มีนกให้ง้างนะครับแล้วก็เป็นนกรุ่นเก่าก็คือ หางนกเนี่ยจะเป็นมีเข็มแขวนปืนลักษณะนี้ห้ามห้ามห้ามเหนี่ยวไกลไปเพราะว่าเข็มมันจะกระชากด้วยแรงเฉื่อยนะครับพอยิงมากๆเนี่ยมันจะหักถ้าเราใช้ปลอกเปล่าไดไฟเนี่ยก็อาจจะไดได้แค่รอบเดียวนะอย่าไดหลายสองรอบเพราะเพราะว่าท้ายตรง primer เนี่ยมันจะยุบไปเรื่อยๆพอยุบไปเนี่ย ระยะเข็มไม่ถึงมันจะกระชากเข็มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมผมชอบแบบนี้นะผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ก็คือชอบชอบที่มันเปื่อยตรงเนี้ยเปื่อยฝักไอ ที่หุ้มฝักก้านคัดปลอกคือฝักปลอกตรงเนี้ยจะไม่มีผมผมว่ามันมันมันดีกว่าบางคนคิดว่ามันจะคดงอไม่คดหรอกครับมันขายมาไม่รู้กี่ล้านก็บอกแล้วเป็นสิบสิบล้านก็บอกแล้วทั่วโลกหลายรุ่นน่ะมันก็ใช้ได้แต่คนคิดเยอะคิดเยอะว่าไปโดนอะไรจะงอไม่งอครับหน้าที่เขามีแค่คัดปลอกกระสุนตรงนี้นะครับ แล้วก็กลไกต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับทั่วไปนะครับแล้วก็นกเนี่ยเป็นนก แขวนติด ติดกับตัวตัว ลำกล้องด้านหลังเป็นนกที่เจาะเซาะร่องมาผมชอบแบบนี้ครับเพราะว่าโอกาสที่นกเคลื่อนไม่มีครับถ้าเราเรายิงปืนกระบอกนี้นานๆเนี่ยแล้วเราจับทางปืนได้เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงนะครับเพราะว่าปืนนี้เป็นปืนเก่าเก็บแล้วก็ราคาไม่ตกนะครับค่อนข้างจะราคาสูงมากหนึ่งเป็นที่ยี่ห้อตัวสมิธกับสองคือคุณภาพเขานะครับแล้วก็ปืนในตลาดเนี่ย เจ้าของมีไม่ค่อยปล่อยมาหรอกครับเพราะว่าเขาเขารักษาครับส่วนส่วนตัวหางนกบางคนบอกว่าอยากได้เหมือน เอ็ม หกสิบ บางรุ่นที่ไม่มีหางนกอันนี้ผมก็จะมาลองสาธิตให้ดูนะครับ ขอขอเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะครับ คือเวลาเราเราเรานี่ปืนปลอดภัยนะครับ เวลาเราเราฟักปืนแบบเนี้ยสมมุติว่าผมผมใส่ มิดนะครับ นี่มิดนะครับ ไปเที่ยวงานวัดได้นะครับแต่ไม่ได้คิดจะไปทำใครแต่เวลาเราชักเนี่ยต้องต้องมีทักษะหน่อย เวลาเราชักเนี่ยต้องใช้ใช้มือใช้มือเนี่ยครับแตะแตะหางนกอย่างนี้เพื่อป้องกันการเกี่ยวกางเกงนะครับจะบอกที่ทักษะเนี่ยเรามือล้วงเข้าไปนะครับมือนี่ล้วงเข้าไปเวลาดึงเนี่ยเราจะรู้ก็คือตัวตัวแกนหัวแม่มือเราเนี่ยเห็นเห็นไหมครับ จะฟักมันเนี่ยมันจะไม่ติดแต่ถ้าเราถ้าเราไม่กันอย่างเงี้ยมันจะติดติดขอบชายชายกางเกงเป็นทักษะหนึ่งแต่บางคนก็ ใช้วิธีการไปตัดออกหรือว่าให้ร้านเปลี่ยน หรือไปซื้อรุ่นที่มันไม่มีหางนกไม่จำเป็นครับเราเข้าใจการใช้จะใช้ได้ดีนะครับส่วนลูกที่ใช้วันนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นลูกหัวตัด ตัวลูกจริงเป็นอย่างนี้ครับตัวลูกจริงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไดไฟด้วยโอเคตัวลูกจริงแล้วก็จะเป็นหัวตัดถามว่าทำไมทำไมสองลูกนี้ต่างกันยังไง ต่างกันเพราะว่าอย่างนี้นะครับตรงนี้ดีกว่า เขาจะกดหัวกระสุนเนี่ย จมลงมาปกติหัวกระสุนเนี่ยจะอยู่ประมาณแค่นี้ แค่นี้แล้วก็จะมีดินมีระยะดินปืนประมาณนี้แต่ถ้ากดลงมาเนี่ย จะเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งก็เป็นตะกั่วครึ่งหนึ่งดินปืนคือดินดินปืนน้อยลงพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าโดนเข้าไปจังหวะเหมาะๆแล้วตำแหน่งวางกระสุนดีๆเนี่ย ก็ ไปคุยกับเทวดาได้นะครับอ่านี่ต้องบอกก่อนบางคนที่ว่าลูกซ้อมไม่เป็นไรเป็นนะครับเอ่อลูกซ้อมความเร็วหกร้อยนะครับลูกจริงเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบไปถึงเทวดาได้นะครับไปคุยกับเทวดานะครับวันนี้อย่าประมาทนะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูตอนยิงครับ ครับเพื่อนสมาชิกจะทดลองได้ครับโอเค
ครับ
ก็ดูตั้งแต่เปิดวิธีการเปิดครับดันไปด้านหน้าครับผมแม่มือดันนะครับแล้วก็กดมานี่ครับมันใช้ง่ายครับหมุนซ้ายงั้นเวลาเวลาวางก็ต้องวางวางนัดนี้ขึ้นบนนะครับโอเคครับ
โอเคครับ ครับ จึ๊บ
โอเคครับ อ่าซิงเกิลนะ ระวังระวังนะเพราะปืนมันเบาปืนสมิธนี่เบามาก อ่า กลางตัวไหม
กลางตัวครับ
กลางตัวนะแต่มันไกลมากครับมันไกลเกินระยะปืนสามนิ้วครับแต่พวกเราก็เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งต้องชอบยิงระยะไกลๆอะครับ ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไปวัดดวงเลย
โอ้มือ
ข้อมือเหรอ
มือนี่
อ๋อครับ
โหไปได้ไงวะเนี่ย
มันไกลเกินระยะครับ อ่าที่เอวขวาก็ไม่เข้าทั้งสองนัดเนาะ
โอเคครับ
จะต้องเดินนะครับผมถูก โอเคเป็นลูกหัวตัดครับอาจจะบอกตรงไอ้แว่นผมอ่ะมันไม่ใช่แว่นสายตาอันนี้ผมจะมองไม่ค่อยชัดอ่ะอันเนี้ยยิงไม่เข้า
ปืน
เอฟ ซี อย่ามาว่ากันนะครับแต่ปืนเขาแม่นมากนะครับ แต่มันมันเป็นมันไม่ใช่แว่นสายตาครับโอเค ใจซิงเกิลครับยิงด้วยมือขวาครับ โหไม่เห็นเป้าเลย โอเคกลับมาที่มือซ้ายครับ ผมไม่เห็นเป้าเท่าไหร่ ขอขอไปดูครับขอไปดูครับ อันนี้ของออกัสของออกัสนัดที่หนึ่งกับนัดที่สอง อันนี้ของผมนัดที่หนึ่งกับนัดที่สองคือคือผมผมผมเป็นสายตาผมไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่มีแว่นสายตา แต่ระยะก็ได้นะครับ ได้ครับโอเคครับ
โอเค
โอเคดูปืนครับปืนลูกโม่เนี่ยมันจะเปิดง่ายครับดันตรงนี้ครับดันไปด้านหน้าเนี่ยหัวไม่มือดันแล้วก็มือที่ดันขึ้นมานะครับแล้วเวลาหยอดกระสุนเนี่ยคุณหัวคว่ำลงนะครับพอกระสุนแตะรูปั๊บคุณก็ปล่อยเลย แต่แต่วันนี้ต้องต้องออกตัวนะครับพอดีผมได้แว่นตัวนี้มาแล้วมัน มันมันไม่โอเค จะลองยิงด้วยมือซ้ายนะครับอันนี้ก็ปกติก็ไม่ค่อยเล็งอยู่แล้วครับ อ่ายิงด้วยมือขวาครับ อ่าเข้าที่เดิมเพราะว่าผมไม่ได้เล็งอีกอย่างคือข้ามไปข้ามมาก็เกือบถูกครับเกือบโดน ก็ดูรอยตีครับ เห็นเนาะ นะครับ
โอเค
โอเคครับ วันนี้ก็เลยบอกว่าให้ออกัสเนี่ย
ครับ
ไปทำปืนก็เสียหายเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีแว่นยิงยังไงก็เข้ายากหน่อย
ครับ
แต่ถ้ายิงต่อสู้อะผมยิงได้อย่างยิงขวดตะกี้นะ แต่ถ้าจะเช็คศูนย์เนี่ยต้องฝากความหวังไว้กับน้องครับเพราะน้องน้องยังตาดีอยู่ กลางตัวนะครับ
กลางตัวครับ
อ่าสี่นาฬิกา
เกือบครับ
มาแล้วมาแล้วใกล้แล้วใกล้เคียงแล้ว
มาแล้วครับ
อืมน่าจะประมาณหนึ่งนาฬิกาบนใช่ไหม ไปดูครับไปดูครับ
ไป โอเค
นะครับ เดิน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  อ๋อสี่นาฬิกากับสิบเอ็ดนาฬิกาครับ นะครับเอาปืนปืนชี้ครับ ก็อยู่ที่สี่นาฬิกากับสิบเอ็ดนาฬิกาครับก็ได้นะครับอันนี้มันมันไกลมากเลยผมย้อนให้ดู มันโอ้โหมันสิบหกสิบเจ็ดเมตรนะครับเพราะว่านี่มันยืดออกไปอีกประมาณเกือบเมตรอ่ะสิบเจ็ดเมตรกับลำกล้องสามนิ้วเนาะ ก็ถือว่าสุดๆละงั้นการการยิงได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ปืนไม่แม่นนะครับ
ครับ
ที่เขายิงกันห้าเมตรนะครับผมผมยิงกันไม่เป็นครับผมโอเคครับเห็นยากมากเลย
โอเค
เอายัง
เอา
เดี๋ยวผมยิงขวดดีกว่าอันนี้ต้องขออนุญาตว่าจะจะไม่ใส่แว่นพอดีผมลืมแว่นไว้ในรถ
อืม
ก็ก็ขอเปลือยเปลือยหน้าหน่อยนะครับแล้วก็ลองยิงด้วยมือซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีแว่นมันยุ่งเลย อ่าเห็นไหมมาแล้ว อ่าไปด้วยมือขวาครับ มือขวาอีกนัดหนึ่งครับ แล้วก็มือซ้ายอีกนัดหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับบางทีมันโดนแล้วมันทะลุหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าโดนนะครับอ่าระยะนี้ก็ประมาณ สักเก้าเมตรอะครับแบบลำกล้องสามนิ้วเองนะครับก็ถือว่าโดนแต่ว่าจริงๆชีวิตจริงอ่ะมันต้องยิงยิงเร็วกว่านี้หน่อยอันนี้นี่มันผมยิงแค่เช็คว่าปืนเนี่ยยังทำงานได้ดีไหมครับมาดูรอยตีกระสุนครับก็ลึกนะครับลึกนะครับ อันนี้เป็นลูกเก้ามมอันนี้เป็นสามแปดที่ยิงแล้วอันนี้ลูกที่ยังไม่ยิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่สักนัดหนึ่งตัวไหนครับยิงไหนครับ
อ่ะ อะไรเดีย โอ้โหนิดเดียว
ข้างบนครับ หนึ่งนาฬิกาหัว ห่างจากปานนั้นประมาณสักสองนิ้วกว่าเกือบสามนิ้วนะ แสดงว่ายิงสู้ผมไม่ได้นะ <laughs> ใส่ว่า
ขึ้นบนได้ไงวะ
ครับปืน ปืนดีครับปืนดีครับ
ปืนดีอยู่
ครับปืนดีแล้วก็ สมาธิดีๆก็ยิงแม่นครับพอดีวันนี้พวกเรายิงกันน้อยขอบคุณครับสมิธโมเดลสามหกครับลำกล้องสามนิ้วนะครับฝ่ามือก็ปานกลางครับทีนี้พอดี วันนี้ไม่ได้แว่นสายตามาน้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ลองพี่ลองใจเย็นๆหน่อยได้เดี๋ยวผมจะลองซ้ายหนึ่งนัดขวาหนึ่งนัดนะครับ
อืม
ไปที่ต่อเต่าล่างนะครับเริ่มจาก ซ้ายก่อนครับ ลงมาที่ประมาณสี่นาฬิกาต่อเต่าล่างนะครับ แล้วก็มือขวาครับ ได้ครับมาไปดูแม่นจริงครับนี่เป็นระยะ
โอ้ ได้ได้
ประมาณสิบเจ็ดเมตร แต่แต่ว่าผมก็เขาเรียกว่าท้าทายกับความสามารถตามันไม่ดีครับ คือคือต้องการบอก เอฟ ซี ว่าปืนแม่นนะครับ อันนี้เป็นมือ อันนี้เป็นมือซ้ายนะครับผมเล็งที่นี่ระยะประมาณสิบเจ็ดเมตรเข้านี่แต่เป็นมือขวาเนี่ยระยะนี้จะไม่มีแว่นสายตาครับถ้าเป็นแว่นสายตาเนี่ยผมอาจจะเข้านี่ได้ นะครับยืนยันว่าปืนตัวนี้แม่นนะครับสามนิ้วระยะสิบเจ็ดเมตรยิงได้ แต่ต้องตาดีๆหน่อยแต่ถ้ายิงต่อสู้เนี่ยประมาณสัก สี่ห้า เมตรอะเนาะก็ประมาณนี้
ไม่พลาดแน่นอน
ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีแล้วก็ ฝากความหวังไว้ได้แล้วก็ไม่เคยทำใครผิดหวังนะครับสโลแกนสมิธคือวางใจในสมิธแอนด์เวสสันนะครับสโลแกนเขาไม่ว่าปืนยี่ห้อไหนทั้ง automatic แล้วก็ลูกโม่เนี่ยเราวางใจได้เมื่อเราไปกับเขาและฝากชีวิตไปกับเขานะครับเยี่ยมครับขอบคุณครับ